เช่นสอนว่าท่านว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเราเชื่อตามนั้น เราสังรวมระวังและบำเพ็ญตนตามนั้นเช่นว่าบาปมีอย่าทำบาปเราเรียนทำเราเชื่อทำแล้วเราก็ไม่ทำบาปเพราะเราเชื่อทำแล้วต้องเป็นบาปดังธรรมที่สอนไว้ไม่เป็นสองเป็นหนึ่งคือธรรมของพระพุทธเจ้า ทำบุญได้บุญเราก็พยายามสร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นบุญแก่เรา เพราะคำว่านรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานนั้นเป็นสถานที่รับรองของคนทำบาปทำบุญโดยไม่มีข้อ โต้แย้งเหมือนกัน เป็นความจริงอันดับต่อไป คนที่ทำบาป เมื่อ ไม่เชื่อว่าบาปมี ก็สามารถที่จะทำบาปได้ด้วยความไม่มีหิริโอตตัปปะมีหนำซ้ำอย่างกล้าหาญชาญชัย เป็นนิสัยที่หยาบโลนในการทำบาปไม่สะทกสะท้านกับการทำบาปเลย นี่คือความไม่เชื่อแล้วสร้างความกล้าหาญชาญชัยต่อความสกปรกคือบาปกรรมมากขึ้นทำแต่บาปแต่กรรมเวลาตายแล้วนี่ อันคำว่าไม่เชื่อว่าบาปมีนั่นมันคือกิเลส เสี่ยมสอนไม่ให้เชื่อ ว่าบาปมีบุญมีนรกมี แต่หลักความจริงคือธรรมนั้นบาปมีมาตั้งแต่กาลไหนๆตั้งกี่กับกี่กันนับต้น นับเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้คือบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน ตลอดถึงสัตว์ประเภทต่างๆที่เสวยกรรมอยู่เพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนทั่วไตรโลกธาตุนี้มีตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ทุกอย่างแต่กิเลสมันเป็นตัวภัยเป็นข้าศึกของศาสนา มันก็ตามลบล้างแต่กิเลสนั้นมันอยู่ในหัวใจคน มันจึงทำให้คนได้หลงกลของมันไปเรื่อยๆท่านสอนว่าบาปมี เราก็ไม่เชื่อว่าบาปมีเสียนี่ก็เชื่อกิเลสนั่นเอง กิเลสว่าบาปไม่มี เราก็เชื่อว่าบาปไม่มี บุญไม่มีมีแต่เรื่องเชื่อตามกิเลสไม่เชื่อตามธรรมพระเจ้าก็กอบโกยเอาแต่ความชั่วช้าลามก มาใส่ตัวเองใส่ตัวเองนอกจากนั้นมันยังปัดไว้ข้างในว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีก็ยิ่งไม่สนใจว่าจะรับผลเช่นไรจะไปเสวยทุกข์เสวยสุขอยู่ในที่เช่นใดอีกแล้วกิเลสก็ยิ่งเปิดทางให้มีความทะเยอทะยานในการสร้างความสร้างความชั่วช้าลามก